ฮัลโหลครับพี่
ฮัลโหล ครับ ครับ
เขาว่าไงลูก
ทำไมไฟแดงเข้าไปเลยอ่ะ
บอกว่าเขาว่าจังไหนเขาว่าจังไหน
เขาว่าจังได
ไฟแดงไฟแดง ไฟแดงหายไปเลย
โอ้ดูว่าไฟแดงเขาว่า
เออ เพิ่นว่าจังไดลูกเจ้าของโรงแรมเพิ่นว่าจังได
เขาว่ามัน น้ำร้อนเอามาใส่มาม่ามันบอกครับ
เออเขาว่าจังไดบัดนี้
บอก
เขาสิเอามาให้ติ
บอกจากน้อยค่อยมาเอา
โอ้ สวัสดีครับ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
เนาะช่องน้องเชลโล่
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ดีๆลูก ชาลามาเฮ็ดหยังเชลโลอ่ะ มานี่
ฮ่าฮ่า
มาพักอยู่โรงแรมฝ้ายขิดครับ
อะไรจ้า
มาทำธุระ น้องเชลโล่อะ
สาวน้อยที่ไปหาปู
อ่ามาหาปูเนาะก็เลยมาพักโรงแรมก่อนมาทำธุระเนาะครับเนาะ
แม่
โอ้ยน้องเชลโลนี่เก่ง
จ๋า
น้องเก่ายัง
อ่า จากน้อยล้านวิวได้นั่น <laughs> เชลโลคือเป่าแขนเก่งไหนเป่าอีกนะเด้อ
ครับ
เก่งแถวว่า
อยากเล่นของเล่น
อืมเชลโลได้มาพักโรงแรมฝ้ายขิดอำนาจเจริญเนาะ
ดีก็เที่ยวเขาแบบ
แม่ เอาออกให้ได้แล้วมา
มากับไผ่มากับแม่ฟาง
มากับแม่ฟางพ่อบ่มา
ไผ่นั่นกันขาขากางเกงดำๆ
แกะให้แน่
ของเล่นเชลโลมีอะไรครับ อ๋อมีกาน้ำร้อนอันนี้ห่อมาจากบ้านเหรอ
อย่า
อ่ะจึงไว้ดึงไว้ดึง
ไป
ดึง
ไปได้น้ำสาดได้
เอ้ ย
ดึง
เออ ดึง ดึงดึงดึง ดึง
โอ้คุยโทรศัพท์ก็เป็นเว้ย
ดึง
น้ำห่อนเส้นมาหมาเสย
อ่า
ดึง
มานอนโรงแรมจะกินมาม่า
ดึง
ตัวตัวมัน
ดึง ดึง
เราเตรียมเสบียงมาแล้วเราขี้เกียจออกไป
ดึง
นั่นนั่นเชโลไปรับโทรศัพท์เนี่ย
มารอประตูเลย
ฮัลโหลครับนะเด้
ฮัลโหล
ครับนะเด้
ได้แล้ว
ครับครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวลงไปเอา
ไฟแดงเหรอ
คน คนว่าได้แล้วบ่ลูก
ได้แล้ว
อืม ครับเดี๋ยวน้องเชโลจะลงไปเอาน้ำร้อนมาใส่มาม่านะครับไปลูก ไป เอาก่อน
แม่ของเราเลขเท่าไหร่
ห้องเราเลขสี่หนึ่งสอง
ไป
ไปน้องเชลโลไป
จับมือ
ย่างลงล็อบบี้เด้อ เดินลง เชลโลกลัวความสูงเหรอแม่นบ่ ย่านความสูงย่านตกบันไดเตี๋ย
แม่
บ่ลงไปนั่นบ่นั่น
ลงไปเลย
อ้าย สูงบ่
เฮ้ย มีผู้ใดนอนอยู่นั่นเบิ้ง
บ่
อยู่ในผาโฮงน่ะ
ไป นี่ฮอดล็อบบี้แล้วครับ ไป ไม่ใช่ <laughs> น้องเชโลพักเที่ยง ข้านออกไปกินข้างนอกเอามามามากินน้ำเพิ่นวะ <laughs> อืมอยู่หน้าล็อบบี้โรงแรมแล้วครับ กินที่นี่ไหม
มันจะไม่โหลด
อืม
แต่อยู่ในแต่อยู่แม่แต่อยู่ในรีสอร์ทมันจะหล่น
อืมใช่ เชโลอยู่หน้าล็อบบี้แล้วครับมากินมาม่าเนาะ
ใส่เครื่องปรุงได้ไหมเผ็ดไหม ใส่ได้ไหม
เดี๋ยวใส่เอาก็ได้เนาะครับเนาะ ของเชโลรสหมูสับ เชโลรสหยังเชโลกินรสหยัง
บ่มี
รสหมูสับ ซองสีเขียวกับซองสีเหลือง เออของแม่รสต้มยำกุ้ง นี่ก้อนเฮีย เปิดพัดลม อืมอืม
เบอร์สามก็พอเนาะ
อืมเบอร์หนึ่งลูก
ต่ออย่างแห้ง
<laughs>
มันร้อนอยู่ลูกเดี๋ยวให้มันนั่นก่อน กิน
ขอบคุณครับแล้วขอบคุณครับ
เอาซ่อนมาไว้นี่แม่
อืม
เอาซ่อนไว้นี่ก่อนนะ
เอาไปให้แม่นะนะ อ๋อกินมาม่าอยู่ครับพักเที่ยงขี้ข้านออกข้างนอกครับ กับเพิ่นมีสั่งอยู่อยู่โรงแรมเพิ่นก็มีอยู่เนาะเชโล แต่ว่าเชโลอยากกินมาม่ามื้อนี้ มื้อแลงจังสั่งเนาะ มื้อแลงเดี๋ยวพาโทรสั่งโทรสั่งอาหารในโรงแรมเด้อ ครับ ขอบคุณครับเนี่ย
เดี๋ยวมันจะล้มนะลูก
มันจะหกใส่ขาได้เปื่อยได้อค่ะนะ
ขาลวกแล้ว เอาพัดลมก่อนดิ
น้องเชโลจะกินมาม่าครับ กับอะไรนะ
ครับครู
เออ กินมาม่าของแม่เป็นต้มยำ
เชลโลเป็นตำแบบหือ
เนี่ย เออตำบักหุ่ง ชิโร่เป็นตำบักหุ่งบ่ อืมกิน
คนบริการไปไหนอ่ะ
อืมเพิ่นไปพักลูกพักเที่ยง อ่าน้องเชลโล่กินมาม่าเลยอยู่หน้าล็อบบี้เหมือนใครนะ
เหมือนคนอื่น
เหมือนคนอื่น อาหารอะไรเนี่ย
หัน
อาหารเที่ยงนะครับตอนเช้าเขามีอาหารให้กินอยู่ เนาะ
ใช่
ฟรีสองคน
เมื่อคืนนั้นเชโลเห็นเขา
ถ้าคนถ้าเพิ่มถ้าเป็นสามก็เพิ่มห้าสิบบาท
เมื่อเมื่อเขาจับตอน ตอนมีลูกเขาจับ
อืมอืม พี่เปิ้ลล็อบบี้เพื่อนน่ะ เห็นไหม
อ้า
แต่ แต่ถ้าเชลโล่กินไม่อิ่มแม่จะพาสั่งอาหาร อ่ะ อาหารเขาก็มีนะครับ มีราคาเริ่มต้นจากบาทเชลโล่ มีข้าวผัดอีกอย่างตรงนี้ อันเก็บบ่ายสองเหรอคะ อ๋อจ้ะ เก็บครัวบ่ายสอง มาน้องเชลโล่มา
แล้ว
มากิน
แม่ก็เอาผ้าไว้ก่อน
วันนี้แม่กินมาม่าแล้วนะ อืม
แม่ถือไว้ท่ากันที
มันร้อน
จะ
ซื้อรอก่อนมันเป็นซื้อไว้ท่า
ทำท่าจะทำท่า มันที่ประธานนะคะ มันที่ประทำท่ารถโรงเรียนเลย
มามามากินมาเนี่ย เย็นแล้วมะ
มันที่ว่า มันมันที่ประธานรถโรงเรียนเด้
อืม ครับครับพี่เชลโลมากินมาเนี่ยพี่เชลโลอ่ะอ่ะ อ่ะ มา กินให้มันเบิด อืม หมูสับ ของน้องเชลโลรสหมูสับของแม่รสต้มยำ
ยืด บึ้มบึ้มบึ้ม ถือไว้ท่าก่อน
อ่า เห็นไหม เชลโลของเด่นมาหลาย อืมของเด่นมันบ่ค่ะ อ๋อได้ได้ได้
อ่ะ
ก็จะกินอยู่แถวนี้แล้วจ้ะ จ้ะ เป็นของโรงแรมป่ะ
อ้า
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
เบาๆเลย
ครับครับอ่าอ่าพอแล้ว คนหอดแล้ว โอ้ยน้องเชลโล่กินมาม่ากล่องครับด้วย กินเองก็เป็นแล้ว เมื่อกี้มันร้อนเลยให้แม่ป้อนเนาะให้แม่เป่าให้ วันนี้น้องเชลโล่แบบ กินเองเป็นแล้วเพราะว่าโตเข้าโรงเรียนแล้ว น้องเชลโล่ก็อายุสี่ขวบสองสามเดือนแล้วนะคะเข้าโรงเรียนได้เดือนสองเดือนแล้ว ภาคเทอมภาคแรกเนาะ เทอมแรกเลย แซ่บปะครับกินมาม่าครับ มาโรงแรมแต่กินมาม่าแซ่บปะครับ <laughs> บ่แซ่บเลยว่าตีอยากกินแล้วอาหารอยู่ในโรงแรมแม่นบ่ อืม ถ้ากินมื้อเช้าอีก
ยิ้ม
หืม
ยังไม่ทันได้เบิดเลยกว่า
น้องเชโร่กินแซ่บไหมครับมาม่านะ ทำไมมาโรงแรมต้องกินมาม่าเพราะว่าห่อมาด้วยหิวข้าว กลัวไม่มีอาหารเที่ยงแล้วทีนี้เราอยู่ชั้นบนเนาะอยู่ตั้งชั้นสี่อยู่ห้องสี่สองหนึ่งเลย นะครับ
สี่ ไม่ใช่ห้องสี่สองเก้าหรอ
อ่า แล้วเชโร่จะไปดูอะไรอีกนะไปเล่นเออไปดูตู้เสื้อผ้าดิมีอะไรเร็ว
เออเอามา
ไปให้ดูเพื่อนๆดูดีครับ มาโรงแรมเนี่ย
อยู่
มีอะไรให้เล่นครับ
ลูกขวาเล่น
โอ้มีเสื้อผ้าเหรอ
จะผ่าผ่า เอา
อ้าวมีผ้าเช็ดตัวด้วยนะครับไปปิด โอ้ดูครับโอ้มีห้องนอนนะครับเรานอนแล้วนอนเล่นเมื่อกี้นี้มันก็เลยยับหน่อย
แม่ดู
ครับ
ดูใต้ล่างอ้าวไม่ค่อยเปิด
มันค้าอันนั้นนั่นนะลูก โอ้ลิ้นชักครับ
ไม่มีลาย
อืม
มีแต่อันนี้คอยดูนะเนี่ย
อ๋อ
มีแต่อันนี้
เด็กๆดูนะครับ นี่คือทางหนีไฟ ของโรงแรมนะครับนี่เห็นไหมมีช่องทางหนีไฟนี่ครับเขาบอกเป็นป้ายเลย เชโร่บอกเพื่อนๆเห็นไหม เขามีให้นะครับแล้วไปดูตรงนั้นดิลูกผ้าม่านดิครับ ข้างล่างเป็นอะไรเร็วไปเปิดดูให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ เปิดเร็ว ไปเปิดผ้าม่านหน่อย พ่อจะเปิดผ้าม่านกั้ง ผ้าม่านกั้ง โอ้ข้างล่างก็เป็นเมืองนะครับ เราอยู่ในเมืองเลยโอ้
ทำไม ทำไมเห็นตึกอ่ะ
เห็นตึกแล้วสิเพราะว่าเราอยู่ตั้งชั้นสี่ เราเดินขึ้นมาบนชั้นสี่สูงมาก เห็นไหมตรงนั้นตรงข้ามปั๊มน้ำมันปตทเลย เอาน้องเชโร่มาเที่ยว
ขอเปิดห้องนี้สิ
ครับ
เปิดเปิดเปิดผ้าม่าน
พอแล้วปิดได้แล้ว มันร้อนลูก
ดู เชลโลจะให้ชมวิว
อ๋อ อ๋อเชโดจะให้ชมวิว
นี่ดู
อืม
เห็นทุกอย่างเลย
โอ้ยนกนก นกไปแล้วนกพิราบ
นกมีนกตัวเดียวมีนกตัวเดียว
อืมมีนกตัวเดียว
ดูนะ
ครับ
ดูนะเชลโลจุ่มมันเข้าไป
ครับ
ดึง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 
โอ้พี่เชโลเล่นซ่อนแอบแล้ว ไม่เห็นเลยลูกปิดไว้มันไม่เห็นเชโลปิดไว้ไม่ให้แสงเข้าเร็ว ปิด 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 แล้วเชโลเอาของเล่นอะไรมาครับ เอามาเล่นในโรงแรมด้วย
เสียงพ่อเคาะประตู
ไม่ใช่เสียงอันนี้แม่วาง
ปิดไม่ได้
อืม ปิดเลย อ่าน้องเชโลจะดื่มนมแล้วครับ ดื่มนมก่อนนอนกลางวันนะครับเนี่ยเอาอะไรไปใส่มันจะไม่แซ่บนะนะ อ่ะกินครับ กิน กินแล้วน้องเชโลก็จะมานอนนะครับ หมดแก้วเลย หมดแก้วเลยหมดไหม แซ่บไหม อึกอึกอึก อ่ะกินหมดไหมครับ
ไม่หมด
ไม่หมดเอาวางไว้ตรงนั้นแหละครับโอ้ยห่อขนมมากินเยอะแยะเลย
เผื่อเผื่อจะหิว
ครับ อาเชโลอย่าลืมกดอ่ะบอกเพื่อนๆหน่อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แม่พ่อ
เป็นกำลังใจให้น้องเชโลนะครับเนาะ
พ่อไทย พ่อไทยปูถิ่นขูดบักผ้าอยู่ดีเซลก็มากินแล้วบันนี้ดีเซลก็เยี่ยม
เยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยมเลย